สวัสดีค่ะ พบกับมิวนะคะ และ เอ็มซู เพ็ทมอลล์ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมิวจะพาทุกท่านนะคะ มารู้จักกับแบรนด์เชนเตอร์กันค่ะ แบรนด์เชนเตอร์นะคะมี สอง สูตรด้วยกันค่ะนั่นก็คือสูตรปกติและสูตรที่เป็น functional ค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามันมีข้อแตกต่างกันยังไงไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเชนเตอร์นะคะ สูตรปกติก็จะเหมาะสำหรับน้องแมวที่มีอายุ สอง เดือนขึ้นไปค่ะ โดยจะมีทั้งหมด หก รสชาตินะคะ ให้เลือกกันค่ะ รสชาติแรกนะคะ นั่นก็คือปลาทูน่าไก่และปลานิลในเยลลี่ค่ะ รสชาติถัดไปนะคะก็คือแซลมอนไก่โกจิเบอรี่ในเยลลี่ค่ะ รสชาติต่อไปนะคะ นั่นก็คือไก่ซูกินี่และทูน่าในเยลลี่ค่ะ ต่อไปไปดูในน้ำเกรวี่กันบ้างนะคะ ว่าจะมีตัวไหนบ้าง ในน้ำเกรวี่สูตรแรกจะเป็นไก่คีนัวในน้ำเกรวี่ค่ะ ต่อไปน้องเขาจะเป็นไก่แซลมอนมันเทศในเกรวี่ค่ะ และสุดท้ายนะคะ น้องเขาก็จะเป็นทูน่าเนื้อไก่คีนัวในเกรวี่ค่ะ ถัดมานะคะนั่นก็คือจะเป็นเชนเตอร์สูตร functional ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากเชนเตอร์สูตรธรรมดานั่นก็คือจะเป็นสูตรเฉพาะนะคะ เช่นสูตรแรกนะคะ จะเป็นสูตร kitten หรือว่าลูกแมวนั่นเองค่ะ รสชาตินะคะก็จะเป็นรสปลาทูน่าในเยลลี่ค่ะ สูตรต่อไปนะคะ Sterilized Nutrition นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสูตรน้องแมวทำหมันค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรสชาติปลาแซลมอนไก่แครอทในเกรวี่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสูตร indoor ค่ะ หรือว่าน้องแมวเลี้ยงในบ้านนั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นสูตรไก่เนื้อทูน่าและฟักทองในเยลลี่ค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นสูตรน้องแมวสูงอายุค่ะ หรือว่า senior เจ็ดบวกนั่นเองนะคะ จะเป็นสูตรปลาทูน่าและเนื้อไก่ในเยลลี่ค่ะเชนสเตอร์นะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับน้องแมวค่ะ อร่อยไม่ทำร้ายไต เป็นมิตรต่อไตค่ะ เนื่องจากค่าเกลือต่ำ ไม่มีการใส่ฟอสฟอรัส คัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ค่าฉ่ำน้ำสูงมาก ไก่ที่เอามาทำนะคะ ก็ปราศจากยาปฏิชีวนะค่ะ ซึ่งจะผลิตจากเนื้อจริง ไม่ใช่เศษเนื้อนะคะที่สำคัญนะคะยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์มากมายค่ะ เช่นน้ำมันปลาทูน่า ทอรีน วิตามิน อี บี หนึ่ง วิตามิน เอ วิตามิน บี สิบสอง แคลเซียม ไบโอติก และกรดฟอลิก เป็นต้นค่ะ อาหารทุกซองนะคะ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพและได้รับมาตรฐานแน่นอนค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะก็จบกันไปแล้วค่ะ อี พี ถัดไปนะคะ มิวจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับตัวไหน อย่าลืมติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามโปรโมชั่นดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ